สวัสดีครับ มาเล่นสตาร์นะครับผม ช่วยมาเอาทำคลิปหน่อย
ทำไมพี่มาดึก
มาดึก
นะ
พี่มาดึกนะ
ตีเนี่ยจะห้าทุ่ม
อ่า กะว่าจะเข้ามาดูว่ามีใครเล่นไหม
เข้ามาตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ <laughs> มีเข้ามาดูมีใครหมกมุ่นไหม มีเฉยเลย
เออ ดูตัว ไม่หันดูตัวแล้วตัวชอบเบี้ยวอะ
เยอะสิ
มีตามหลังมา
Attack the mark.
อ่ะก็มันบอด น่าจะบอดทั้งทีแหละ
อือฮึ
ที่ลองวิ่งไปดู
อันนี้มีตัว
Marked a location.
ครับ ครับ
เล่นลูกซอง
ไปแล้วไปแล้ว น่าเป็นตัวที่พี่ว่าป่ะ
หน้าหม่อนในบ้านเลย
Marked a location.
บอท
เสียงเท้ามันคนมากเลยเนาะ
ลูกซองแยงไปเลย
เปียวมาเล่นตั้งแต่กี่ทุ่มมาเปียว
ผมมาประมาณสามทุ่ม
อ๋อ ในหนึ่งชั่วโมง แล้วพี่อ้อนอ่ะพร้อมๆกันนะ
ไม่นะ เห็นเข้ามาก็เห็นพี่ออนเล่นกับพี่มอน
อ๋อ
ก็เลยยืนรอ
อืม
เก็บการ์ดมีตัว ลูกซอง
น่าจะเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วบ้างในเขาเนี่ย
ลูกซองอีกแล้ว
สองทุ่ม
อืม ไปเยี่ยวสิครับ อืม เป็นอะไรตอนไหน อืม ไปเยี่ยวไหม ไปเยี่ยวไป ไปเยี่ยวอะไรไหมไปเยี่ยว
เอ๊ะ ไปฝั่งนั้นดีกว่า
เปิดเปิดก็มี
ยิงมาจาก
Watch out! Watch out!
โอเคโอเค ปิดต่อ โอเค เอ้ยเก็บการ์ดก็มีว่ะเพียว โอ้ยเป็นตี้เลย
ไหน
เก็บการ์ดอ่ะ
Watch out! Watch out!
อืม
Watch out! Watch out!
ตัวหนึ่ง
ล็อกที่นอนนะพี่ก่อน เดี๋ยวรถมีกี่ตัว ล็อกอีกนะล็อกสองนะ ฝั่ง รถอยู่บ้าน
Watch out!
แต่ฝั่ง
Help!
อ๋อดัก
หนู
ประดักพี่ สวนไม่ทัน
Don't give up. Your teammates can still recall you.
<coughs> อยู่ข้างกำแพง เออลากพี่เฉยเลย ยิงแล้วลากพร้อมนะ
เออ
อืมยังไม่ได้ยิงยิงบน
เกมแต่คนคนไหนก็วิ่ง เออคนนี้ก่อน
Watch out!
พี่รีบพี่รีบ
เออรีบไปนอนเนี่ย
เอ้ยคันเลย ไปเยอะ
อ๋อ
Watch out!
โอเคก็ เออข้างหลังก็มี
โอ้ไม่โดน
I'm recalling a teammate.
ยิงกัน
สไน
อ๋อเห็นแล้วต้องหิน
Thanks. Watch out!
หลังนี้เลย
ไอ้ตรงแถบแถบแถบการก็มีนะพี่
นี่หน้าม่อนหมด
มันจะมาเหมือนกัน
เรียบร้อย
อ้าวหมดเลย
Help!
อ้าว โดนไหนอีก
พี่ปวดแต่ปรับที่นอนเลย
ต้องใจแต่ว่าได้ต้องต้องทำอะไรทุกอย่างเลย
น้องน่าจะนอนเปรย์พี่หน่อยแก้แค้นให้พี่หน่อย
ผมอาจจะเจอเขายิง ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้
แตกเลยพี่
อ๋อหนังทางบนเขา
แตกแตกแตก
โอ้วิ่งโอ้
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไม่น็อก
อีกแล้วเดินไปข้างหลังแต่
ทำไมมันถึงจังวะ
ก็ถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวเนาะ
แต่ผมส่องไปเห็นเห็นมันเหมือนมันตัวผอมจังวะพี่
อืม
เวลาเล็งไปมันแบบเป็นแค่ตัวผอม
โดนไปทางขวาทางห้องแต่
แม่ตัวเนี่ย
ก็เดินไปทางห้องเรา เออจำไป
มันขึ้นชื่อผมไม่ได้แต่มันมอง
อืม
ทำไมเวลาเล็งไปไอตัวเมื่อกี้เห็นมันตัวผอมๆเนี่ย แบบมันเป็นกระดูกเนี่ย เป็นเป็นเส้นอะ เลยยิงยาก
อืม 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 ยัดหมดแล้วนะ
Help!
เมื่อกี้ขับรถเมื่อกี้เดิน
โหเต็มเลย
อืม เต็มเลย
หลบทางต้นไม้ หลบทางต้นไม้
Marked a location.
ข้างหลังบ้าน
ยิงกันหรือว่ามันยิงกัน
Watch out!
เดี๋ยว ก็จะ ไปปั่นชุบแล้วมั้ง
บ้านฉุบ
อะไรเนี่ยครับ
อืม
เฮ้ยพี่ยิงไม่โดน
เออ โดนไปด้านหนึ่งวันเดียวเนี่ย
แม่นเกิน
ผม
ยิงติดเฮ้ยพี่พี่มอนมีตัวโดดวางข้างหลังพี่ซ้ายมือ
Help!
โอ้รถนอกวง
อืม
นอกวง
Watch out!
วิ่งอะ
มีกี่ตัวก็ไม่ได้
อืม ตัวนี้ยังไม่ใช่ไหม
ไปรถมา
ตัว
รถมาข้างหลัง
จอด
ยิงผมจัด
มันยิงสวน
ต่อละ
จอดเขานะ
บอล
Marked a
ไม่จอดเขา
ไม่ต่อ
location.
มีตัวโดดอยู่ข้างหลังเราตรงข้างในนะ
หน้ามืดหน้ามืด
ลงมา
Thank you.
อืม
เอ้ยพี่บนเขา
อืม ที่เดียวกันหรือเปล่าเนาะ
พี่เดียวกัน ไอ้พี่ซ้ายมือพี่ ท้องหินแล้ว
ตัวข้างล่าง
ตัวตัวตรงกลาง
เป็นตี้เลย
เห็นสองตัวต้องเห็นตัวหนึ่ง
ตัวนี้ ตัวนี้มันตี้บ้านบ้านแคระเนี่ย
เอ๊ะ
Watch out!
พี่มันเข้ามาแล้ว
ครับ ไฟย่าง
โดนไฟเนาะ
เจียวย่างเกรียมนะฮะ
น็อกน็อกน็อก
โอ้โหโดนแล้วจ้าเฮ้ย
หลังห้องน้ำตัวหนึ่ง
ในบ้านนี่มีนะพี่เนี่ยบ้าน
Watch out!
ที่ทั้งหมดวะไม่โดนลาดเฉย
เนี่ยในบ้านเนี่ยพี่
โดนลาดจริง
ตัวตี้กัน
ในบ้านในบ้านอยู่ในบ้าน
Watch out!
ผมมีระเบิดด้วย
ห้องซ้ายไหม
เฮ้ย
Help!
อืมยูเอ็มพียูเอ็มพี
<laughs>
ดูลากเบียวดิ เปียวแตกตั้งนานแล้วมันยิงซ้ำกองอีกอะ
พี่
แค้นอะไรของมันวะเนี่ย อืม อืม
เอ้ยนี่มันตัวนั้นนี่หว่าพี่
โอ้โหตัวแตก
ไป ก่อหมด ก่อหมดแล้ว
เออมันนอนยิงเหรอ
ได้วงมาต่างหากนะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกซองด้วย ยิงหลังมันไว้โอ้ย เฮ้ย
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 ผมว่า
ผู้หญิงแน่เลยคนเนี้ย ผู้หญิงรู้ว่าพี่
พี่น่ะตรงตรงต้นไม้สองตัวพี่มันนอนอยู่เห็นปะ
โอ้
ไม่มียา
ป้าตลกยิ่งหายเลย
หมดหัวเลย
โอ้โห ปาเล่นมาหมุนกันเลย พี่ไม่ได้โชว์อะไรเลย อืม มัน อืม คันเหรอ คันอีกแล้วเหรอ
ไม่คันกับผ้าถุงนั้น
คันกับผ้าถุงเหรอ
ไม่เอาไปซัก
เอายังคันกับผ้าถุงเหรอ เอาอีกแล้วเมียกู
เอาสีเหลืองๆหนูไปไหนอะที่หนูซักล่าสุดอะแต่เอาไว้ไหน
ผ้าถุงหนูหนูไว้ในนั้นทั้งสองอันแล้วเด็ก
ไม่ใช่ผ้าขนหนูอะสีเหลืองๆอะ
โอ้ยไม่รู้สิไม่เห็น ไม่ได้ใช้เลย
เอาไว้